สวัสดีครับ วันนี้เราจะเอามือถือสแกน TOYOTA REVO กัน เลือก Toyota ครับ กดโอเค กำลังเชื่อมต่อบลูทูธครับ เลือก สิบหก พิน เลือกปี ไม่มีสมาร์ทการ์ด รายละเอียดตัวรถครับ กดโอเค เลือก System Selection ครับ All System ครับ เข้ากล่องเครื่องครับ เราจะไป Actuation Test นะสั่งกระตุ้น เข้า Test Fuel Leak แปลไทย อันนี้เป็นรายละเอียดในการเทส กดตกลง เราจะเอา Data รอบเครื่องมาร่วมด้วย Engine Speed หรือรอบเครื่องครับ ตอนเทสจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงด้วย กดโอเคครับ Start ดูรอบเครื่องนะครับ มีการเปลี่ยนแปลง ขึ้น สองพัน กว่ารอบ Stop ครับ Start อีกทีครับ ขึ้นไป สองพัน รอบครับ กดหยุดครับ Start อีกทีครับ ขึ้นไป สองพัน กดหยุดครับ กดย้อนกลับครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตัดสูบกัน แต่เราจะเอาค่า Data หัวฉีด เอาไปดูด้วยครับ จะได้เห็นค่าเปลี่ยนแปลงในตอนตัดสูบ เรื่องความเร็ว Pressure ครับ แล้วก็ สูบ หนึ่ง สอง สาม สี่ กดโอเคครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มตัดสูบกันเลย สูบที่หนึ่งครับ ตัดสูบครับ สังเกตนะฮะ ค่า Data สูบที่หนึ่ง จะเปลี่ยนแปลง อันนี้ขึ้นห้านะครับ กดหยุดครับ เดี๋ยวเราไปสูบที่สอง ตอนนี้ค่าสูบที่สอง จะอยู่ที่ ศูนย์จุดหกสอง นะครับ ตัดสูบครับ ค่าจะเป็น หนึ่งจุดเจ็ดสอง ขึ้นห้านะครับ อันนี้ตัดสูบ กดหยุดครับ เดี๋ยวเราไปสูบที่สามกัน ดูค่า Data ก่อนนะครับ สูบที่สาม ตอนนี้ค่า ศูนย์จุดหนึ่งหก ครับ ติดลบครับ ตัดสูบครับ อันนี้ค่าเป็น หนึ่งจุดสี่หนึ่ง สี่จุดหกเก้า ขึ้นห้าครับ ถ้าตัดสูบแล้วค่ามันจะเป็นบวก กดหยุดครับ สูบสุดท้ายครับ สูบที่สี่ กดตัดสูบครับ สังเกตเหมือนสูบที่แล้วครับ ค่าจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าตัดค่าจะเพิ่มครับ หยุดครับ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปเข้าหน้าปัดครับ เราจะไปสั่งกระตุ้น เลขไมล์กับวัดรอบครับ เข้า Actuation Test ครับ เลือก Speed Meter ครับ อันนี้เป็นการเทสเลขความเร็วรถยนต์ครับ อ่า เรากด หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ ดูที่ไมล์ครับ สองร้อย ครับ